อรุณรุ่งบ่ายคล้อยจวบสายัน มนุษย์อย่างเรามีชีวิตแค่เฉลี่ย 20,000 วันเราจึงกลับมาพร้อมอีซูซุ1คัน แล้วเตรียมพบกับเขากีรติเทพทันเราคือสลัดมันรายการท่องเที่ยว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการสลัดมันพันยั่งยืนครับกับผมออสกิรติเทพทันครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสงคราม เดี๋ยววันนี้ฮะผมจะพาคุณผู้ชมเที่ยวในแบบสลัดมันพันยั่งยืนของเราเลยนะครับเที่ยวมันต้องเป็นมากกว่าเที่ยวครับและเดี๋ยวผมจะมีแขกรับเชิญอีก2ท่านครับมาร่วมพูดคุยครับเห็นเขาว่านัดไว้ท่าน้ำเนี่ยแหละฮะ สวยมาก2คนนี้ แต่นี่จะเป็นครั้งแรกครับที่เรือไม่เทียบท่าแล้วมอเตอร์ไซค์จะออกมาครับ go มา อ๋อยมากันสองคนด้วย มาแล้วฮะแขกรับเชิญของผมครับตึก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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณแพร
สวัสดีค่ะ
นะครับและนี่น้องป่านจากสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถามนิดนึงสองท่านนี้เคยมาเที่ยวจังหวัดสมุทรสงครามไหมฮะ
เคย
มาที่ไหนบ้างมาที่ไหนบ้าง
มาแค่อัมพวาเนี่ยแหละค่ะ
อัมพวาอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ฮะผมจะพาไปเที่ยวอัมพวาอย่างเดียวเพราะผมไม่เคยมาก็ต้องรบกวนมาเที่ยวหน่อย
โอเคเดี๋ยวหนูสองคนพาเที่ยวได้
ได้เดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนู้นดีกว่าไปเชิญครับ ไม่ต้อง ไม่ต้อง เราจะเหนื่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับนี่น้องๆสตรอเบอรี่ชีสเค้กครับ นี่ปกติมาเที่ยวที่นี่บ่อยไหม
ยังไม่เคยมาที่นี่ค่ะก็บอกไปแล้วว่าเคยมาแต่อัมพวาไหนพี่ออบอกว่าจะพาเราสองคนมาเที่ยวแล้วนี่อะไรหนูยังไม่รู้เรื่องเลยแล้วพี่ออยังไม่คุยกับพวกเราสองคนเลยแล้วตกลงว่ารู้แล้วเหรอคะว่าเราสองคนมาทำอะไรที่นี่แล้วเราก็ยังไม่เคยมาที่นี่เลยจะให้ข้อมูลความรู้เลยเราไหมคะ
ห่างกันกี่ปีสองคนนี้ห่างกันกี่ปี
อ่ะพี่คิดว่ากี่ปี
อันนี้น่าจะอายุ21อันนี้น่าจะ27ห่างกัน6ปีแน่นอน ด้านหลังผมตรงนี้คือตลาดร่มหุบครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ประมาณปี27ครับจะเป็นตลาดที่อยู่ข้างทางรถไฟเลยนะตรงนี้คือสถานีรถไฟแม่กลองครับพอรถไฟมานั่นคือความมหัศจรรย์นะครับรถไฟจะส่งสัญญาณแป้นล่มจะหุบหมดปึ๊บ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 
ว้
แล้วรถไฟจะวิ่งผ่าน
บ้า มันจะเป็นไปได้ยังไง
เดี๋ยวเธอรอดู
เฮ้ยอยากเห็น
เจ๋งมากนี่คือหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของเมืองไทยเลยนะฮะฝรั่งไปมาก็ต้องมาดูที่นี่เพราะว่ามันเป็นความพร้อมเพรียงจริงๆมันที่สุด
เพราะว่ามันคือร่มหุบตลาดแหวก
ไปเดี๋ยวเราข้ามไปไง
ตลาดนี้คือตลาด
ร่มหุบตลาดแหวกร่มหุบตลาดแหวก
ร่มหุบตลาดแหวก ภายในที่ยืนอยู่ตรงนี้คือรางรถไฟนะเห็นนะรางรถไฟทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันถ้ารถไฟมาเราจะทำยังไง
หม้อรั่วเปล่า
หม้อรั่วทำไมอ่ะ
หม้อรั่วนี่ปะ
หม้อรั่วนี่ปะ
เออนี่ปะ
เนี่ยปะหม้อเหรอ
ปะหม้อรั่วไง
นี่เมียผมน่ารักไหม
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้สวยนะขอได้ไหม
งงดิ ไม่ได้เขามีแฟนเป็นทอม ก็สองข้างทางฮะเป็นตลาดหมดเลยนะฮะก็คือเป็นตลาดสดนะครับมีปลาทูมีอะไรอย่างงี้เป็นของขึ้นชื่อขายนะครับก็แบบสบายๆดูดิปูยังสดๆดูกล้ามเขาดิฮะนี่ไม่ต้องเข้าฟิตเนสเลยนะกล้ามได้ขนาดนี้ปูแต่ละตัวนั้นแน่นๆหมดเลยนี่คือความได้เปรียบของจังหวัดนี้เลยฮะอาหารทะเลสด สมมุติถ้าอยากมาเดินช้อปปิ้งดูตลาดสดก็ ผมว่าที่นี่ก็เป็นอีกคำตอบ เอาแล้วนะฮะตอนนี้นะครับรถไฟกำลังจะมานะครับด้านหลังผมนี่คือตลาดร่มหุบกำลังทำงานแล้วนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะบอกว่าเป็นตลาดเริ่ม
ป้า
เย้ นี่นะครับเดี๋ยวกำลังจะเก็บร่มเก็บอะไรหมดเลยนะครับ
พี่ออเขายังไม่เก็บเราไปช่วยเขาเก็บดีกว่า
ร้านนี้นะครับยังใจเย็นนะฮะ
บอกว่าอีก3 นาทีค่ะอีก3 นาทีมาแล้ว
หนูช่วยเก็บได้ปะคะเก็บแล้วเขาจะเก็บแล้วเก็บนะ
เขาจะเก็บแล้วเขาจะเก็บ
นี่อะไรเกิดอ๋อนี่นะฮะเลื่อนไปอย่างนี้เลย นี่นะครับเดี๋ยวรถไฟก็จะวิ่งมาจากทางนี้ มาเจ้
จริงมาแล้ว
รถไฟมาเลย มาอุ้ย
เฮ้ยหนูอยากถ่ายรูปหนูอยากถ่ายรูปอยากถ่ายรูป
ไปเว้ยไปเว้ย เว้ยไม่ มาเร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว โอ้ยใกล้มากใกล้มากรถไฟใกล้มาก
ทุกอย่างคือสภาพเดิมแล้วค่ะ
เดี๋ยวถามความรู้สึกก่อนเมื่อกี้พอรถไฟมาเป็นไง
ทำไมเร็ว ตื่นเต้นหนูไม่รู้แต่หนูได้ยินคำเดียวว่าหนูพูดว่าหนูกลัวแล้วหนูกลัวแล้ว
<laughs>
แต่จริงๆมันแบบว่าเราต้องระวังตัวด้วยนะส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าแบบมีอะไรแหลมเหลิมออกไปโดนเกี่ยวนี่ก็อาจจะติดไปกับรถไฟได้
ใช่ แต่พี่ปลอดภัยเพราะพี่อยู่หลังแพเฮ้ยแพ
อย่างนี้เลยไม่เอา
นี่คือจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนที่สุดและทำให้ตลาดนี้โด่งดังมากตลาดร่มหุบครับจังหวัดสมุทรสงครามไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อดีกว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับ
ไปไหนต่อคะ
ตลาดร่มหุบก็เลยจะหุบอีกครั้งนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ไม้กั้น
นี่ไงนี่ไง
มันใกล้มากเลยโอ้ย
ไกลมาก
ของอะฮะ
สุดยอดอ่ะ
ดูดิลอดใต้ท้องหมดล่ม
ลงกลางแล้วลง
มาที่จังหวัดสมุทรสงครามต้องมาครับ ตอนนี้ผมอยู่กันที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารครับหรือหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่ฮะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธรูปของหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยจนถึงอยุธยาตอนต้น เป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรตามตำนานนะครับเขาบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยลอยน้ำมา ชาวบ้านก็นำมาประดิษฐานไว้ที่นี่นะครับ และที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับ ใครไปใครมาที่เนี่ยต้องไหว้ขอพรครับ วันนี้ก็จะมาขอให้คุณผู้ชมมีความสุข มีรอยยิ้มมีสุขภาพที่ดีและมีเงินทองฮะ
คนเยอะมากๆเลย
เข้ามาสักการะไม่ขาดสายเลยค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะคนในจังหวัดสมุทรสงครามนะคุณผู้ชมครับ คนนอกพื้นที่คนทั่วทั้งประเทศเนี่ยก็มากราบไหว้หลวงพ่อวัดบ้านแหลม เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า
เราจะไปไหนกันต่อคะ
ไม่บอกจุ๊ๆออกไปก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
อัมพวา
ตลาดนี้ก็จะเป็นแบบว่าตลาดที่จะมีความคึกคักในเรื่องของการค้าขายของพื้นเมืองนะครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่มันจะมีอาหารอร่อยๆเยอะมากเลย ต้องบอกนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ ตลาดอัมพวาเนี่ยนะฮะเป็นตลาดเก่าแก่แห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัล Asia Pacific Heritage Award นะครับในปี 2008 เคยมาแล้วนี่
ใช่ค่ะ
เราไม่ไหวแล้วด้วยค่ะ คือหิวมากขอเข้าไปแบบว่าเดินเที่ยวตลาด
จริง เพราะว่าเรารู้ว่าเดี๋ยวจะไปร้านไหนดีร้านไหนอร่อยจริงๆก็อร่อยทุกร้านเนอะเข้าไปเลยดีกว่าจะพาไป
เฮ้ยเดี๋ยวผมเวลามาเที่ยว ผมต้องมีคนดูแล เรียกว่ามีขี้เบี้ย
คืออะไร
ขี้เบี้ย
เดี๋ยวผมจะให้น้องชายผมที่เคยเป็นขี้เบี้ยมาอธิบายให้ฟังวาดมาวาด
สวัสดีค่ะพี่ขี้เบี้ย
สวัสดีค่ะ
ขี้เบี้ยคืออะไรอะคะ
ขี้เบี้ย
ขี้เบี้ยคือทาสรับใช้คอยดูแลเราทั้งหมด คือปกติเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสลัดมันเราจะมีกิจกรรม แต่ว่าวันนี้เราเอาแบบใสๆ soft ๆเบาๆครับ
ง่ายๆเลย เอาเลข 3 ตัวของบัตรประชาชนแต่ละคนเอามาบวกกัน ใครเลขน้อยสุดเป็นขี้เบี้ยไปเลย
เลขบัตรประชาชนบวกกัน 3 ตัวท้ายนะ ได้เลขตัวเดียวแล้วน้อยสุด
เป็นขี้เบี้ย
พร้อมค่ะพวกเรา
พร้อมค่ะ
1 2 3
ตึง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 
ดูของพี่แพรพี่แพร
ตึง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 เอาของพี่ออสขึ้นมา เราจะได้รู้กันว่าใครเป็นขี้เบี้ย
หยิบกระเป๋าตังค์ผิด
อ้าว
กระเป๋าใส่บัตรประชาชนอยู่อีกใบอ่ะ
ตัดสินใจเลย
ว่า
ด้วยประสบการณ์ผมแล้ว
เฮ้ยยังไม่ผ่านโปรนะเฮ้ย
ไม่สนพี่กติกากติกา พี่ไม่ได้บัตรมา
ถูก
น้องสองคนมีบัตร
ถูก
พี่เป็น
ขี้เบี้ย พวกเราพร้อมแล้วที่จะไปลุยกับอัมพวา
เอ็งกี่อัมพวาฮะ เฮ้ย สกรีนน่ารักว่ะ
เขาอยากให้ขี้เบี้ยอมลูกอมอันนั้นมันคงจะดูน่ารักไม่น้อย ไหนลองวัดก่อนนี้
เออพอได้พอได้
มากันลองดูอันเท่าเลนเลย
4 and 5 and 6 and 7 and 8 ตอนนี้ขี้เบี้ยเราเต็มไปด้วยรอยยิ้มเลย
ทำไมอมแล้วมันไม่มีรสพลาสติกมันยังห่ออยู่เลย ไปขอบคุณมากนะลูก
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยเราอยากลองไส้กรอกโบราณอ่ะ
มันเหมือนหอยจ้อแต่เขาไม่ใช่หอยจ้อที่ข้างนอกมันกรอบ
มันเหมือนหอยจอทอด
แต่ว่าเป็นแบบมีเผือกด้วยมันจะได้ความหวานของเผือกสลับกับแบบรสชาติของปู
เดี๋ยวเราลองนะ มันออกเปรี้ยวๆ
คนละอัน
คือไอ้รสชาติอะไม่รู้เรื่องแต่
ชื่นใจ ตอนนี้ค่ะมีการแสดงจากคุณอากีรติ หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยเฮ้ย
พี่อ้อมองไปไหนเนี่ย
อะไรนะฮะ
ตอนนี้ค่ะ
อันนี้ร้านเดียวกัน
ขี้เบี้ยของเราไปเป็นเบี้ยของคนอื่นแล้ว
ชื่อเราเลย
ไม่ได้
เป็นนางสาวหรือนางฟ้า
ขี้เบี้ย
อะไรครับ
อะไรอะอะไรอร่อย
น้องท็อฟฟี่อร่อย
เฮ้ยอยากได้ดอกไม้
เนี่ย
ไม่ใช่ไฟ
ให้ดอกไม้นะจากขี้เบี้ย
เย้ให้ด้วยเร็วเย้ เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
หนึ่งสอง มันบอกว่ามันกลัวตอนมันออกไปเส้น
นี่มันขึ้นมามันตัวอย่าง อ่ะหนูป้อนหนูป้อน
เป็นเนื้อมะพร้าวด้วยคุณผู้ชมครับมันก็จะหอมขึ้นจมูกเลย พอมันมีตัวงามันก็จะทำให้ทั้งหมดเนี่ยมันกลมกล่อมแล้วมันละมุนไปหมดเลยอร่อยจริง ผมชื่ออ้อครับ ผมรักอัมพวาครับ
หอยทอดหอยทอดหอยทอด
เอาอะไรบ้าง
กินอะไร
หนูเอาหอยทอดแล้วก็ปลาหมึกย่างแล้วก็เอากุ้ง
ของแพรเอาตำปูพริกเม็ดเดียวแล้วก็เอาหอยเชลล์ย่างก็อยากได้กุ้งทอดด้วย
อิ่มไหม
อิ่มมาก
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวพี่จะพาไปร้านแจ่มๆเลยนะเดี๋ยวพาไปเที่ยวในแต่ละร้านหาร้านเด็ดๆดวงๆเจ๋งๆกินเที่ยวถ่ายรูปมีความสุขอย่างเดียว
โอเค
หมูหวานมาก เดี๋ยวพี่จะพาไปกินในนี่มันเป็นร้านแบบทำมาจากดอกไม้อะ
โอ้ ติมที่มันเย็นๆแล้วก็หวานๆ
และป่านต้องบอกก่อนว่าไอติมเจ้านี้เป็นเจ้าเดียวที่เอาดอกไม้มาทำ
พี่ร้านพี่ขายอะไรครับ
มันเป็นไอศครีมที่ทำจากดอกไม้ครับ
เช่นดอกอะไรพี่
ดอกดาหลาเป็นดอกไม้จากท้องถิ่นของที่
ถ้าเป็น
หนูรู้ดอกดาหลาดอกนี้ดอกนี้หนูมีอยากให้เห็นไง
มีดอกดาหลา
ดอกดาหลาดอกเข็มครับ
ดอกเข็ม
ดอกบัว
ดอกบัว
ดอกกุหลาบมอญ
ดอกเบี้ยอะไรพวกนี้ได้ไหมดอกเบี้ย ก็คือเป็นพวกดอกไม้ทั้งหมด
ถูกต้องครับ
รสชาติเป็นยังไงพี่
หอมหวานชื่นใจและมีสรรพคุณทางยาด้วย
ไม่เชื่อค่ะ
อันไหน
ไม่เชื่อ หนูลอง
รอคำนี้
นี่เดี๋ยวสองคนเนี่ยทำเงี้ยรู้ไหม รู้ว่ารักไหมรู้ว่ารักไหม
แต่เคยกินดอกเข็มแบบเด็ดเด็ดในโรงเรียนอ่ะแล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วกินน้ำหวานมัน
เดี๋ยวมาลองด้วย
อร่อยมาก
อันนี้อร่อย
แล้วหอมด้วย
วันนี้พี่มีแขกมาแบบเขาเก่งเรื่องไอ
ไหน
นี่ เป็นอาจารย์จากโรงเรียนข้ากรรมที่วิทยาครูจันทร์เกษม
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ลองรสชาติอันนี้หน่อย อาจารย์รสชาติเป็นไงครับอาจารย์
อร่อย
ชื่ออะไรครับโทษ
ดิวค่ะ
คุณดิวดิวเป็นคนดูแลเส้นผมดีไหม
ดีค่ะผมสวย
อย่างนี้แน่นอนฮะทำให้ผมรู้ว่าดิวรักผมครับผม
เอ้ย
ขอบคุณดิวครับ อย่างไอติมที่เราได้กินทั้งหมดนะก็คือ ผมชื่นชมในความคิดต่างนะคุณผู้ชมครับที่แบบหาของแปลกๆมาเป็นจุดขายแล้วเรากินแล้วเรามีความสุขเราสนุกอะไรเงี้ยแล้วเราแบบอากาศร้อนๆแบบเนี้ย แล้วมากินไอติมร้านกับปั่นไอติมผลไม้มันหอมดีมันชื่นใจสำคัญครับ ฝีมือคนไทย ชื่นใจที่สุด ไป ท้ายสุดแล้วชีวิตเรา ทำอะไรไม่ได้มากหรอกครับ เราอาจจะมีความต้องการมีเป้าหมายที่ไกลมากครับ แต่ท้ายสุดแล้วมันก็ยังเป็นเรื่องอนาคตครับแต่ปัจจุบันที่เป็นอยู่อันนี้คืออนาคตที่สัมผัสได้มากที่สุดถ้าวันนี้ดีที่สุด พรุ่งนี้ก็จะเป็นอนาคตที่ดีที่สุดและเมื่อวานก็จะเป็นอดีตที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้ปัจจุบันผมดีที่สุดผมมีอนาคตที่ดีที่สุดครับ เฮ้ยดีมากลูกฝึกซ้อมเว้ยนี่ ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะอายนะครับแต่ปรากฏว่าเขาเลือกที่จะมอบวันนี้เป็นของขวัญให้กับชาวอัมพวาเป็นของขวัญให้กับนักท่องเที่ยวทุกคน และนี่คือความสุขของพวกเราครับ สลัดมันพันยั่งยืนครับ
โออัมพวานี่นางามจริงทุกสิ่งเป็นขวัญตา โอว่าผู้หญิงยิ่งงามโสภาดังนางฟ้าชาว
เชียร์
เสียงมันออกแปลกๆเว้ย คุณผู้ชมครับนี่เราพามาที่สุดท้ายนี่ที่ต้องมาเลยคือสมานการค้าครับคือร้านเนี้ยอยู่อายุอานามมา70 กว่าปีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหเจ๊แพ้เกิดทันนะเนี่ย
ทานเนี่ยทาน
ไม่ทัน อุ้ย
แก่สุดในสตรอเบอรี่อ่ะรู้สึกเป็นยังไงบ้างพี่ถามจริง ตอนนี้เธอเหมือนสมานการค้ามากเลยนะเธอเป็นตำนานสตรอเบอรี่ชีสเค้กเลยด้วย
เป็นสมานการค้าในอัมพวา
<laughs> วันนี้เราอยู่จนดึกดื่นนะคุณผู้ชมครับแล้วก็มาจบที่นี่ฮะสมานการค้าครับเป็นตำนานกาแฟโบราณที่อัมพวาเลยนะครับคุณผู้ชมครับคนมาที่นี่ก็จะสั่งเมนูต่างๆแบบเท่อะมีเมนูหนึ่งชื่อว่าหน่อเขา หน่อเขานี่คือกาแฟกับชา
มี
ผสมกัน
อันนี้ด้วยนี่ไงรู้ป่ะอะไร
อะไรอะปั๊ม
อะไรอ่ะ
ชาดาดาดัม
เฮ้ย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 กาแฟที่นี่เขากลมกล่อมจริงๆนะ
ชาดา ชาดาชา
อืม
ผมเป็นคนไม่ค่อยทานพวกกาแฟเย็นนะ
มาบรรยากาศก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามกับแบบเหมือนกับคนที่เรามาด้วย
อืม ใช
บรรยากาศมันก็จะเปลี่ยนไปรวมทั้งคนที่แบบอยู่รอบๆอะไรเงี้ยเขาก็ยังแบบน่ารักอะไรเหมือนเดิม
่
เอางี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะขอส่งคุณผู้ชมเข้านอนเพราะว่าวันนี้ผมเชื่อว่า ผมได้เป็นเพื่อนกับน้องๆแล้ว เราเป็นเพื่อนกันเพิ่มนะฮะเรามีเพื่อนที่ดีที่สุดณวันเวลาที่เราได้เที่ยวกันมากที่สุดครับเพื่อนสัมพันธภาพตัดกันไม่ขาดแน่นอนครับและพรุ่งนี้เราจะเที่ยวกันต่อคุณผู้ชมติดตามในสัปดาห์หน้ากับสลัดมันพันยั่งยืนนะครับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สลัดมันพันยั่งยืนขอขอบคุณ เทศบาลเมืองสมุทรสงครามท่าเรือแสงวนิช เทศบาลตำบลอัมพวา บ้านอัมพวารีสอร์ทแอนด์สปาเสื้อผ้าพิธีกรชายจากจี๊ป UCI Corporation สำหรับอุปกรณ์สื่อสารระหว่างถ่ายทำ Isuzu และขอขอบคุณเพื่อนสัมพันธภาพตัดกันไม่ขาด
ไม่ใช่แค่พวกเรานะที่ได้รับน้ำใจดีๆคนที่เดินไปเดินมาทุกคนเขามีรอยยิ้มแล้วเขาก็ได้รับ
ใช่ เขาก็ยิ้มให้กันหมดเลย
รอยยิ้มกลับมาเรื่องรอยยิ้มมันเป็นโรคติดต่อ
โอ้เป็นยังไง โอ้ยเหรอมันเป็นยังไงจาน
อ่ะไม่เชื่อดู เห็นไหมคะเราส่งไป
ยังไม่จบมันยังไม่จบค่ะ
อ่ะป่าละหมายหนึ่งสองสาม